สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ไปต่อกับข้อที่สามนะคะ ยังอยู่ในเรื่องของการคูณนะคะ เป็นการคูณพหุนามเนาะ ข้อแรกนะคะ อ่า y คูณกับ x กำลังสองบวกห้าแบบนี้ เราก็ใช้หลักการกระจายค่ะทุกคน ใช้หลักการกระจายไปเลยอย่างนี้ นี่ เราก็จะได้เป็น y นะคะ ไปคูณกับ x กำลังสองแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็กระจาย y เข้าไปคูณกับห้าอีก ก็ได้เป็นบวกเขียนไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ y คูณกับห้าแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็หาผลลัพธ์ออกมา คือ y กับ x กำลังสอง ถ้าเป็นแบบนี้คือฐานไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็คูณกันไม่ได้ดังนั้นเราติดไว้เลย แต่เวลาเราเขียนเนี่ยให้เรียงตามพยัญชนะภาษาอังกฤษคือ x มาก่อน y ก็เป็น x กำลังสองคูณ y แบบนี้ คือสลับที่กันได้เลย เพราะว่าการคูณสามารถสลับที่กันได้นะคะ แล้วก็บวกตรงนี้เหมือนกันนะคะ ถ้า y คูณกับห้าแบบนี้คือฐานไม่เหมือนกัน เราก็ติดไว้เลย ห้า y แบบนี้ค่ะ มันคือห้าคูณกับ y อยู่นะคะ โอเคเนาะ สำหรับข้อที่หนึ่งก็ง่ายๆแบบนี้เลย ต่อไปนะคะ ไปดูข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ เห็นไหม มันเป็นก้อนแบบนี้เลยค่ะทุกคน คือเราก็กระจายเข้าไปแบบนี้นะ เราก็จะได้เป็นลบ สอง เอ็กซ์ วาย แบบนี้ค่ะ คูณกับ x อยู่แบบนี้ ต่อไปก้อนก้อนนี้กระจายเข้าไปอีก อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือลบสามนะคะ ก็บวกกับลบ สอง เอ็กซ์ วาย นะคะ ไปคูณกับลบสาม คือตรงนี้มันเป็นลบสามนะ อย่าลืมนะคะทุกคน ทีนี้เราก็ดำเนินการคูณ เราก็ดำเนินการคูณนะคะ ก็ดูที่สัมประสิทธิ์ก่อน อันนี้เป็นลบสอง มีแค่ตัวเดียวอ่ะเขียนไว้ ต่อไปนะคะ x กับ x นะคะ คูณกันก็ได้เป็น x กำลังสอง ถูกปะ ต่อไปนะคะ y เอา y ไม่มีตัวคูณนะคะ เขียนติดไว้เลยนะคะ แล้วก็บวกกับนะคะ บวกกับตรงนี้นะคะ ดูที่สัมประสิทธิ์ก่อนนะคะ ลบสองคูณกับลบสามตรงเนี้ย ได้เป็นเท่าไหร่คะ ได้เป็นหกเขียนไว้อ่าดูที่ว่ามันมี x มาคูณกันอีกไหม มี x แค่ตัวเดียวนะคะ เขียนไว้เลย ต่อไปอ่ะ y อ่ะ y ก็มีแค่ตัวเดียวนะคะ เขียนไว้เลย คือมันคูณกันไม่ได้ เราก็ติดไว้แบบนี้เลยนะ โอเคนะ สำหรับข้อที่สองผ่านไป ต่อไปนะคะ ไปดูข้อที่สามนะคะ นี่ ข้อที่สามอ่า เป็นก้อนแบบนี้เหมือนกัน นี่ก้อนนี้ อ่ะ ก็กระจายไป นี่ เขียนใหม่ได้เลย สาม เอ็กซ์ วาย นะคะ คูณกับ สอง เอ็กซ์ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ สาม เอ็กซ์ วาย ไปคูณกับอะไรคะ ไปคูณกับ y นี่ คูณกับ y อยู่ ต่อไปนะคะ ไปบวกอีก นี่ แบบนี้ อ่ะ เรียบร้อย เพราะว่ามันมีแค่พจน์พจน์เดียวนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ดำเนินการคูณเลย อ่ะ วิธีการคูณดูที่สัมประสิทธิ์ก่อนนะคะ สามคูณสองก็เป็นหกแบบนี้ค่ะ ต่อไปดูที่ตัวแปรนะคะ ก็ x กับ x คูณกันก็ได้เป็น x กำลังสอง ต่อไปนะคะ มี y ไหมอ่ะ y มีแค่พจน์เดียวนะคะ ก็เขียนติดไว้เลยพจน์นี้ได้แล้วนะคะ ต่อไปไปบวกกับพจน์เนี่ย พจน์นี้คูณกันยังไง อ่ะ มีตัวเลขแค่ตัวเดียวเขียนไว้เลยคือสามค่ะ ต่อไปตัวแปร อ่ะ x มีตัวเดียวเขียนไว้เลย ต่อไป y นะคะ y กับ y คูณกันได้เพราะฐานเหมือนกันค่ะ ก็ได้เป็น y กำลังสองนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบเลยค่ะ ข้อสามเนาะ หก x กำลังสอง y บวกกับสาม x y ยกกำลังสองนั่นเองเนาะสำหรับข้อที่สามต่อไปทุกคนไปดูข้อที่สี่นะคะไปดูข้อที่สี่เลย อ่ะข้อที่สี่นะคะอ่ะก้อนก้อนนี้เหมือนเดิมกระจายเข้าไปเลยค่ะกระจายเข้าไป นี่เราก็จะได้เป็น ห้า x y กำลังสองคูณกับ แปด x y เขียนออกมาแบบนี้ จะดูง่ายยิ่งขึ้นนะคะต่อไปก้อนก้อนนี้กระจายเข้าไปหาพจน์พจน์นี้นะคะ นี่ก็จะได้เป็นบวกนะคะ ห้า x y กำลังสองคูณกับนะคะลบ หก x กำลังสองแบบนี้คืออย่าลืมเครื่องหมายด้วยนะคะทีนี้เราก็หาค่าออกมาอ่ะสัมประสิทธิ์คูณกันห้ากับแปดนะคะคูณกันก็เป็นสี่สิบแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะดูที่ตัวแปร x กับ x นะคะคูณกันก็ได้เป็น x กำลังสองค่ะ ต่อไปนะคะนี่ y กำลังสองกับ y นะคะคูณกันก็ได้เป็น y กำลังสามแบบนี้คือการคูณแบบนี้คือเราจะใช้คุณสมบัตินะคะของเลขยกกำลังคือฐานเหมือนกันเวลาคูณกันอยู่เราจะนำเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันแค่นั้นเองนะคะทุกคน เนาะต่อไปค่ะไปดูอีกพจน์พจน์หนึ่งคูณกัน ห้าค่ะทุกคนไปคูณกับลบหกอ่ะต่างกันได้เป็นลบใช่ไหมก็เป็นลบสามสิบ อ่า x กับ x กำลังสองนะคะคูณกันก็ได้เป็น x กำลังสามต่อไปนะคะ y กำลังสองอ่ะ y กำลังสองมีแค่ตัวเดียวติดไว้เลยค่ะ แล้วเราก็อ่าเขียนให้มันอยู่ในรูปอ่าพหุนามในรูปผลสำเร็จเนาะ อ่ะพูดง่ายๆคือถ้ามันมีเครื่องหมายที่มันชนกันอยู่แบบนี้นะคะเราต้อง เราต้องดูว่าอ่ามันชนกันแบบไหนนะเครื่องหมายต่างกันชนกันเป็นลบนะคะก็ได้เป็นลบ สามสิบ x กำลังสาม y กำลังสองนั่นเองเนาะ โอเคนะสำหรับข้อนี้ก็สามารถตอบได้เลยนะคะข้อที่สี่ นะต่อไปค่ะไปดูข้อที่ห้านะคะทุกคนไปดูข้อที่ห้า อ่ะไปดูข้อที่ห้านะคะ อ่าข้อที่ห้านี่อ่าเป็นก้อนก้อนนี้แต่กระจายนะคะไปเยอะเลยอ่ะมีทั้งหมดหนึ่งพจน์นะคะหนึ่งพจน์พจน์แรกก็เอามาเขียนก่อนเลยนะคะก็คือลบ สอง z คูณกับ y กำลังสองต่อไปนะคะลบ สอง z นะคะไปคูณกับอะไรเอ่ย ไปคูณกับลบ yz นี่ก็เขียนลงไป อย่าลืมเครื่องหมายนะคะแล้วก็บวกกับตรงนี้ ลบ สอง z นะคะนี่ลบ สอง z ไปคูณกับอะไรคะสุดท้ายก็คือ สี่ z กำลังสองเขียนไว้เลยค่ะ ก็หาผลลัพธ์ออกมาเลยก้อนก้อนนี้คูณกันนะคะดูที่สัมประสิทธิ์ก่อนก็คือลบสอง ต่อไปนะคะเรียงตามพยัญชนะภาษาอังกฤษอะตัว y มาก่อนนะคะก็คือ y กำลังสองต่อไปตัว z มีตัวเดียวนะคะเขียนไว้เลย นี่เรียบร้อย ต่อไปนะคะก็บวกนะคะพจน์พจน์นี้คูณกันได้อะไรเอ่ย อ่ะเราก็คูณกันลบสองคูณกับลบหนึ่งแบบเนี้ยก็ได้เป็นสองใช่ไหมเราก็เขียนไว้เลย ต่อไปนะคะ y มาก่อนอ่ะ y y มีแค่ตัวเดียวนะคะก็เขียนไว้เลย ต่อไปนะคะดูที่ตัวแปร z z คูณ z นะคะก็ได้เป็น z กำลังสองแบบนี้เรียบร้อยนะคะแล้วก็บวกกับนะคะตรงนี้พจน์พจน์นี้ต่อไปลบสองนะคะคูณกับสี่ก็ได้เป็นลบแปด นะลบแปดไว้ ทีนี้นะคะ z กับ z z กับ z กำลังสองคูณกันก็ได้เป็น z กำลังสาม โอเคนะแต่ทีนี้เวลาเราเจอเครื่องหมายที่มันชนกันแบบนี้ค่ะเราต้องทำให้มันมีเครื่องหมายเดียวก็ดูว่ามันชนกันแบบไหนนะคะ คืออันนี้ก็เหมือนเดิม นะคะเขียนไว้เลย นี่ ตรงนี้มันชนกันนะคะเครื่องหมายต่างกันชนกันก็เป็นลบนะคะก็เขียนลบไว้เลยค่ะก็ได้เป็นลบแปดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ z กำลังสาม โอเคก็ประมาณนี้นะคะคือสำหรับห้าข้อก็ประมาณนี้ทีนี้นะคะไปดูห้าข้อที่เหลือนะคะได้เลยค่ะ